สวัสดีครับ สี่ร้อยหก วันสงครามยูเครน การต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไป ปูตินก็ยังกระวนกระวายใจ อาจจะมีคนถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าปูตินเนี่ยกระวนกระวายใจ ก็ดูจากสถานการณ์นะครับ ที่สงครามเนี่ยมันยืดเยื้อมาขนาดนี้ มันผิดแผนของรัสเซียนี่อยู่แล้ว และที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าแผนของปูตินที่มันน่าสั่งยึดยูเครนวางแผนสั่งการเอง โดยที่ไม่สนใจเสนาธิการนะครับ พอพลาดมาปุ๊บเนี่ยก็โมโหกลบเกลื่อนสั่งปลดคนนั้นแล้วก็คนนี้แก้เขินไป และตั้งแต่นั้นรัสเซียก็สูญเสียนี่มาเรื่อยจำนวนมาก ปูตินก็คงอยากให้มันจบเร็วๆ เพราะว่ามันมีผลกับอำนาจ ยิ่งนานยิ่งสูญเสีย ยิ่งนานอำนาจเริ่มไม่มั่นคง ยิ่งนานคนต่อต้านนี่มากขึ้น แต่ว่าทุกวันนี้ปูตินก็ยังไม่รู้ว่าจะชนะยูเครนนี้ได้อย่างไรนะครับ มีหนำซ้ำยูเครนยังรอโต้กลับ และสภาพของรัสเซียตอนนี้ดูไม่มีทรง ส่วนอาวุธนิวเคลียร์ยิ่งเอาออกมาขู่ก็ยิ่งออกอาการนะครับ คนอื่นก็มีนิวเคลียร์นี่เหมือนกัน ปูตินก็รู้ดี แบบนี้ลองประเมินดูว่าปูตินเนี่ยจะกระวนกระวายขนาดไหน เรื่องที่ว่ารัสเซียไม่ได้รับผลกระทบอะไรอยู่แบบสบาย อันนี้มันก็เลอะเทอะเกินไปนะครับ ต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง และการที่บอกว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามเป็นแค่อาการแถ จะดึงสงครามหาพระแสงอะไร รัสเซียอยากชนะแต่ว่ายังชนะนี่ไม่ได้ และใครที่วิเคราะห์ว่ารัสเซียยึดยูเครนได้หมดแล้ว อันนี้ลองพิจารณาอีกครั้ง วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สี่ร้อยหก วันสงครามยูเครน มีรายงานว่ายูเครนเนี่ยได้ทำลายโดรนชาฮิด หนึ่งสามหก สิบสี่ ลำ จากที่รัสเซียเนี่ยส่งมาทั้งหมด สิบเจ็ด ลำนะครับ การต่อสู้ก็ยังดุเดือดอยู่ โดยเฉพาะในบาร์กมด ยืนยันว่าแวกเนอร์ก็ยังยึดไม่ได้นะครับ ตอนนี้พื้นที่ต่อสู้เนี่ยก็จะมีรีมัน บาร์กมุด เยบเยบกา แล้วก็มารินกา กองกำลังของยูเครนในต้านการรุกของรัสเซียไว้ สี่สิบห้า ครั้งในวันที่ผ่านมานะครับ และยูเครนมีการโจมตีทางอากาศต่อรัสเซียนี่ เจ็ด ครั้ง ทำลายศูนย์บัญชาการ แล้วก็ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซีย ส่วนรัสเซียมีการโจมตีทางอากาศนี่ ยี่สิบแปด ครั้ง ทั้งขีปนาวุธและก็โดรน สถานการณ์ก็ยังไม่เข้มข้นมากนัก เพราะว่ากำลังดูเชิงกันอยู่นะครับ แม้ว่าจะรบกันมาปีกว่าแล้วก็ตาม เพราะว่ายูเครนเนี่ยยังไม่ใส่เต็มรออาวุธอยู่ สหรัฐประกาศส่งอาวุธให้กับยูเครนอีก สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ก็ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ก็จะมีเรดาร์ตรวจการ สาม ตัว จรวดต่อต้านรถถัง รถบรรทุกเชื้อเพลิงเป็นต้น ถามว่าทำไมต้องประกาศด้วยว่าส่งอะไรให้กับยูเครนบ้าง มันเป็นกฎหมายนะครับ แต่ว่าจริงๆจะส่งอะไรเท่าไหร่นี่เราไม่รู้แล้วครับ อีกอย่างคือประกาศเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับยูเครนว่ายังสนับสนุนอยู่ ส่วนอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน อันนี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์แห่งหนึ่งว่ารู้สึกเสียใจนะครับ ที่มีส่วนในการปลดหัวรบนิวเคลียร์ของยูเครนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าวันนี้ยูเครนมีนิวเคลียร์ รัสเซียคงไม่รุกรานยูเครน จริงๆมีหลายเรื่องนะครับ ที่ตะวันตกเนี่ยใจดีกับรัสเซียนี่มากไป มองโลกในแง่ดี แต่ว่าพวกคอมมิวนิสต์นี่ไม่เคยสำนึก ต่อให้ช่วยเหลือแค่ไหนนะครับ ถ้าแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยก็มักจะมาแว้งกัดนี่เสมอ และนั่นคือนิสัยของคอมมิวนิสต์นี่โดยแท้ และเรื่องฟินแลนด์เข้า NATO ก็เพราะเหตุนี้แหละครับ มันไว้ใจรัสเซียนี่ไม่ได้ กลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ รัสเซียนี่เสียทหารไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ นาย เพิ่มขึ้น ห้าร้อยสามสิบ นายจากวันก่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องประมาณด้วย คำตอบคือไปจับมานับเรียงตัวนี้ไม่ได้ บางตัวก็แทบไม่เหลือให้นับ มันกระจุยกระจายนะครับ ก็เอาแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน ต่อมานี่เป็นรถถังครับ สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น แปด รถยานเกราะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น หก ปืนใหญ่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สาม อันนี้รวมทั้งปืนใหญ่อัตราจรแล้วก็ปืนใหญ่ลากจูงนะครับ จรวดหลายลำกล้อง ห้าร้อยยี่สิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่ง ระบบป้องกัน สองร้อยแปดสิบ เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยหก เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่าเดิม โดรน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้เพิ่มขึ้น สิบห้า ลำนะครับ ขีปนาวุธร่อน เก้าร้อยสิบเอ็ด นี้เท่าเดิม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะทางการทหาร ห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้เพิ่มขึ้น เก้า นะครับ ตัวเลขแบบนี้ปูตินไม่กระวนกระวายนี่ไม่ได้แล้ว มีข่าวว่าปูตินเนี่ยจะเกณฑ์ทหารเพิ่มอีก ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอามาจากไหน ส่วนมากรัสเซียก็จะไปเอาพวกชนเผ่าห่างไกลนี่มาเป็นทหารนะครับ ส่วนคนเมืองของรัสเซีย ส่วนมากแล้วไม่เอาปูติน แล้วก็มีการต่อต้าน บุญของรัสเซียนี่เหลือน้อยแล้ว และบุญของปูตินก็น่าจะเช่นกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่แบบสบายใจแน่ๆ